สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ ค่ะคุณครูคำพันธ์จะนำเสนอการท่องบทอาขยานทำนองเสนาะนะคะ ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตรา พระราชนิพนธ์ของท่านผู้หญิงสมโรจน์สวัสดิกุลณอยุธยา เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำ ไม่รำคาญ เป็นรากฐานเทิดตน ผลลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณ ท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญ คูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนา รู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชา ปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ ไม่ไรผล ยามยากแสนแขนขับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตน ด้วยวิชา หาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับ ไว้กับโลก ยามวิโยกชีพยับ ลับร่างนี้ ที่ศูนย์แท้ ก็แต่ตัว ส่วนชั่วดี คงเป็นที่ ลือทั่ว ชั่วฟ้าดิน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ